คาถายันเกาะเพชรประจําทิศต,ตะวันออกเฉียงเหนืออาวิสุนุสานุตติอาวิสุนุสานุตติอาวิสุนุสานุตนนติบทน,นี้ชื่อนาลายแปงลงรูปประจําอีสานทิศประจําวันอาทิตย์กําลังหกส่วนหกจบ เสกเป่าให้ตัวเองป้องกันตัวเองจากสิ่งไม่ดีเวลาจะออกเดินทางนอกบ้านป้องกันสิ่งไม่ดีขับไล่สิ่งไม่ดีให้แคล้วคลาดปลอดภัยอาวิสุนุสานุติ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  อาวิสุนุสานุติอาวิสุนุสานุติสาธุสาธุ